ร่วมกันครับ ผู้นำชุมชนในพื้นที่ ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีการจัดการไฟป่า การจัดการท่องเที่ยวชุมชน และการจัดกิจกรรมต่างๆในการดูแลป่าชุมชนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงองค์กรและหน่วยงานภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมกว่า สองร้อย คน ร่วมเวทีเสวนาสมัชชาเครือข่ายป่าชุมชน หรือเครือข่ายพลเมืองรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และฝุ่นควันไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่หนึ่งเชียงใหม่ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และหน่วยงานภาคีร่วมกันจัดขึ้น เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนเชิงรุกสร้างความเข้มแข็งชุมชนในการจัดการป่าชุมชนครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้นำชุมชนมีความเข้าใจในแนวทางการดำเนินการตามเจตนารมณ์ของกฎหมายป่าชุมชนทำให้ป่าชุมชนและก็ทางชุมชนเองเกิดความเชื่อมั่นและมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการป่าชุมชนของตนเองทางด้านสิทธิอำนาจหน้าที่และการสร้างความร่วมมือกับภาคีต่างๆและแสวงหาการระดมทุนในการดำเนินการครับรวมไปถึงการต่อยอดยกระดับป่าชุมชนสู่มิติด้านอื่นๆได้ นอกจากนั้นยังเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนป่าชุมชนให้เข้มแข็งครับเกิดกลไกการทำงานสมัชชาเครือข่ายป่าชุมชนที่เป็นรูปธรรมซึ่งก็จะนำไปสู่การฟื้นฟูป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรป่าไม้ฝุ่นควันไฟป่ารวมถึงความริเริ่มอย่างจริงจังในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกครับ
ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งว่าถ้าอำเภอทุกอำเภอคิดเรื่องที่ทำกิน คิดเรื่องป่าชุมชน แล้วมีการมาทำงานบูรณาการการร่วมกัน ว่าเราจะต่อยอดป่าชุมชนไปทำเรื่องความมั่นคงทางอาหาร แล้วต่อยอดป่าชุมชนไปเรื่องเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาไฟป่า เราต่อยอดป่าชุมชนเรื่องทำเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เราจะต่อยอดกับการทำเรื่องการกักเก็บคาร์บอน เพื่อไปเป็นมีรายได้ส่วนหนึ่งของป่าชุมชน เราจะต่อยอดเรื่องประสิทธิภาพการป้องกันการบุกรุกได้อย่างไร
รองอธิบดีกรมป่าไม้และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ป่าบอกว่าที่ผ่านมาเปิดเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างประชาชนในพื้นที่ป่ากับเจ้าหน้าที่ครับเนื่องจากข้อกฎหมายป่าไม้ทำให้ประชาชนขาดความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันและช่วยกันรักษาป่าส่งผลให้เกิดปัญหาหลายด้านตามมาทั้งเรื่องของการบุกรุกพื้นที่เรื่องไฟป่าปัญหาฝุ่นควันล่าสุดได้ทำความเข้าใจกับแกนนำชุมชนที่อาศัยอยู่ในป่าในเรื่องสิทธิในการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชนตามพระราชบัญญัติป่าชุมชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้ประชาชนใช้ประโยชน์พื้นที่ป่ามีรายได้โดยช่วยอนุรักษ์รักษาป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่เพื่อให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืนนะครับ
การดูแลจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนั้นคือต้องทำโดยประชาชน โดยพี่โดยเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยเราจะถอดตัวออกมาเป็นพี่เลี้ยง เราจะคอยแนะนำคอยให้องค์ความรู้เพิ่มนวัตกรรมเพิ่มวิธีการประสานงานจากหน่วยงานราชการต่างๆในการจัดหาสิ่งที่เหมาะสมที่มีเกิดรายได้โดยไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้พี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นๆเพื่อพัฒนาให้เขามีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองได้เขาถึงดูแลป่าให้เราได้และป่าของประเทศไทยจะได้ตามเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายป่าไม้แห่งชาติครับ
เป็นป่าของป่าไม้เนี่ยครับมันขัดแย้งกันเนี่ยครับทำอะไรก็ผีไม่ไม่ต้องดูแลแล้วให้ให้ป่าไม้ดูแลไปเลยแบบนี้ครับ บางบางส่วนนี่มันมีความคิดอย่างนี้แบบนี้อยู่ ถ้าตอนนี้นี่ ก็บอกว่าถ้าป่าไม้ถ้า ป่าไม้ก็มีมีส่วนหนึ่งที่ต้องดูแลเนาะเราชาวบ้านก็มีอีกส่วนก็มันมีหน้าที่อยู่นะชาวบ้านก็มีหน้าที่อีกส่วนหนึ่งที่ดูแลแล้วก็ ป่าไม้ก็มี หน้าที่ที่ว่าต้องส่งเสริม ชาวบ้านก็ปฏิบัติแบบนี้ครับ
ทำงานร่วมกัน
ทำงานร่วมกันนะครับ
การร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมเวทีเสวนาสมัชชาเครือข่ายป่าชุมชนหรือเครือข่ายพลเมืองรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและฝุ่นควันไฟป่าครั้งนี้ก็มีมติเห็นชอบให้มีการสร้างเครือข่ายป่าชุมชนระดับจังหวัดเพื่อที่จะเป็นศูนย์รวมในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและยั่งยืนนะครับ